สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Boss Diary ของพี่แว่นนะฮะ อันนี้วันนี้ไม่มีพี่ Voo แล้วก็พี่ Kirosz นะฮะ ก็โอเค วันนี้พี่แว่นมีนัดซ้อมดนตรี ก็คือไปเล่นดนตรีกับน้องๆที่รู้จักกันในนามวง Bless Me Please นะฮะ ก็คือวงพี่แว่นนี่แหละ ชื่อล่าสุดในการทำเพลงนะฮะ Bless Me Please ก็เดี๋ยวจะมีเล่นสดสักงานหนึ่งนะฮะในเดือนมกราคมนี้แหละ ก็ก็เลยซ้อมเพลงตัวเอง ก็จะมีอาจารย์เติ้ง อาจารย์เพชร อาจารย์บาสอาจารย์บอล แล้วก็พี่แว่นห้าคนนะฮะ ซึ่งสี่คนที่เป็นนักดนตรีเนี่ยเขาเล่นเป็นนักดนตรีมืออาชีพอยู่แล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามเป็นหลายคนว่าเล่นให้วงอะไรบ้าง ก็เป็นวงดังๆพอสมควรนะฮะส่วนพี่แว่นเนี่ยก็ไม่ได้มีโปรไฟล์อะไรกับเขาเลยนะฮะ อุปกรณ์ที่เตรียมไปก็จะมีไมค์ครับไมค์ไมค์เทเลเทบบี้ครับเทเลซันเคนก็ที่คุณอิงใช้นะฮะคุณอิงคุณปาล์มชิลลิ่งซันเดย์ใช้เป็นสีขาวเนาะพี่แว่นเป็นสีน้ำเงิน นี่สายไมค์เอฟเฟกต์ร้อง ส่วนไอ้นี่เป็น audio interface ครับ เดี๋ยวเอาไปให้จานเติ้งเพราะว่าจะมีการเปิดอ่า data เพลงด้วยก็คือเปิดเอ่อเปิด Data กลองหรือว่าเสียง synth นิดหน่อยนะฮะเพราะเพลงพี่แว่นมี synth ด้วยก็เลยแบบมันเล่นสดมันไม่พอ ก็เลยต้องเปิดอ่า Data เล็กน้อยนะฮะครับว่าไงลูกไม่ครับอืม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 ส่วนกีตาร์ไม่ได้เล่นครับ เพราะว่าเรามีจานบาสจานบอลเล่น เดี๋ยวเตรียมของก่อนถึงแล้วครับ เจอนี่พนักงานออฟฟิศอยู่อยู่อยู่ไหนนะจานจานบอล
เซ็นทรัลเวิลด์ครับเซ็นทรัล
เซ็นทรัลเวิลด์มิวสิกคอนเซ็ปต์
ชั้นห้า
นี่ขายของเก่งด้วยเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นห้า
ใช่ครับ
แต่เซ็นทรัลเวิลด์ชอบผมชอบเดินหลงนะ
โอ้ยตอนนี้เขาจัดโซนใหม่แล้วพี่ไม่หลง
จริงนะ
ใช่
แม่งไปทีไรหลงตลอดอะแล้วกว่าจะไปเจอร้านมิวสิกคอนเซ็ปต์อะแบบมันมันก็ล็อกนึงอะเนาะกว่าจะหาเจออะโอ้โหเดินวน
ตอนนี้ตอนนี้หาง่าย
ผมไม่เคยเจอโดยตั้งใจเลย ไปเจอแบบโดยบังเอิญ
เออไปไปเจอแบบงงๆอ่ะเออเอ้ยนี่เหรอมิวสิกคอนเซ็ปต์อะไรเงี้ย
ตอนนี้เขาจัดเป็นโซนแล้วพี่คือโซนโซนร้านเครื่องดนตรีก็อยู่ด้วยกันเลยตรงข้ามก็จะเป็นร้าน
อ๋อ
Rock Planet อะไรเงี้ย
อ๋อ Rock Planet
อยู่ชั้นเดียวกัน ใช่พี่
นี่รถจานเติ้งครับจานเติ้งสวัสดีครับแล้วจานเติ้งเอาอะไรมาเนี่ยอันนี้ดำเหรอ
ใช่ครับกอง snare ครับ
อ๋อนี่ snare
sub mix อันนี้ก็ฉาบ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว sub mix sub ใช้คำว่า
ใช่
sub เหรอ
ใช่ใช่
เห็นเห็นมีอะไรอยู่ในนี้ด้วยอะคอม
อ๋อเอาคอมมาเอามาทำ Data นิดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวน่าจะ run ด้วย iPad มากกว่า
อ๋อ iPad น่าจะง่ายกว่านะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ทำเป็น mono ดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีลองฟังแล้วมันไม่มีอะไรวิ่งซ้ายขวาเท่าไหร่
เออก็ก็ ใช่ก็ตรงๆไปใช่ป่ะอันอันนี้อะไรนะอันนี้ทองเหลือง
นี่ฉาบ ใช่ครับแล้วก็อันนี้กระเดื่องครับ
อันนี้แหละครับ กระเดื่อง
ใช่
มือกลองนี่เขาขนเยอะผมขอถามอ่ะมือกลองอ่ะขนเยอะอย่างเงี้ยเวลาเล่นดนตรีอ่ะหารเท่าไหม
อะไร
เข้าเข้า
<laughs> แต่คนเยอะกว่าชาวบ้าน
ผมขนไม่ค่อยมีนะ
หมายถึงขนของ
ใช่
<laughs> ขนอะไรนะ
คนขวยคนขวย
ขนแขนไม่มี
เออเฮ้ยขาวโบ๊ะเลยโอ้โหคนอะไรขาวขนาดนี้ โอ้เดี๋ยวรอ อาจารย์เพชรกับอาอาจารย์เฟรม ก็ขนของกันฮะ นี่ฮะห้องซ้อม อ่าของเพื่อนอาจารย์เพชรนะฮะ Backup Studio อยู่แถวแถว โอ้ยมีมีแม็กพับเพจ อยู่แถวแถวสำโรงครับใกล้บ้านพี่แว่น เคยมาอัดอ่าเพลงละเอียดอ่อนที่นี่ โหไหนบอกมาให้ช่วย โอ้โห มาจัด ยังเป็นตัวเดิม
มีตัวเดียวเอ้ยมีมีสองตัวแต่ใช้ตัวนี้
เพลงส่วนมากของ Bless Me Peace เนี่ย ฝีมือจานบอลนะ แต่ลืมไปหมดแล้ว <laughs> เพราะตอนอัดเนี่ยมันก็คิดออกตอนนั้นอ่ะใช่ไหมเออแล้วก็ใส่ตอนนั้นเลย
ต้องมาแกะ
แกะ แกะเพลงตัวเอง ที่ตัวเองคิดโซโล่ ส่วนพี่แว่นก็ แกะเพลงตัวเองที่ตัวเองร้อง <laughs> ตลกดี
เฮ้ย
โอ้สวัสดีครับนี่จานมาครับ The Raven's Door มาแล้ว
เยี่ยมก่อน เหลือไม่ถึงว่ะแป๊บนึง
เอาเอา มีมีมีถึงไหม
จ่ายค่าเข้า ถึงแล้วพี่
โอ้ สวัสดีครับพี่เฟรมครับ พี่เฟรมเจอครั้งแรกเลยครับ
ครั้งที่สองนะพี่
ครั้งที่สองครั้งที่สองครั้งครั้งนั้นไม่นับแล้วกันเมา
อันนั้นถือว่ายกเลย
อืม อัดเองลืมเอง จันบ้านสวัสดีครับ
ยืนไหนอะ ผมยืนไหน ได้ไหม
เอ้า จานบาสอยู่ไหน
ต้องอยู่แถวนี้แหละเพราะแอมอยู่ตรงนี้ อันนี้ต่อวงปะ
Setup ของ
ฮะ
จานบ้านนะฮะ
ครับพี่
เพลงอะไร
โอ้โห แผงมาเริ่มเลย
แข่งมาลง
นี่เพลงผมต้องใช้อะไรขนาดนี้เลยเหรอครับ
ก็ได้ได้อยู่นะ
ใช่ครับ เพื่อความสุดยอด
ได้แต่มันจำเนื้อได้เปล่าจำเนื้อไม่ได้ไง
จานบาสงานเป็นไงไหมหายหมดเลยไหมโควิดเนี่ย
ใช่ครับ หายหมดเลยครับ
โถชีวิตนักดนตรี
งานหายหมด
<gasps>
เนี่ยเรามีงานอยู่ แกะมาต้อง
พี่เฟรมนะฮะพี่เฟรม พี่เฟรมเล่นเบสให้วงอะไรบ้างครับ
เล่นเล่นหลักให้มาร์คทัชพลครับ Chilling Sunday
อ๋อ
ใช่แล้ว
<laughs> จันเตอร์ก็เล่นให้ชินซันเดย์
ครับ
มีอะไรอีกครับ
มีอีกวะคาร์พิษ
คาร์พีช
เพลงเล่นคาร์พิษ อ่า
ลิปตา
ลิปตาสแตม
สแตม
อันนี้เป็นแทน
ฮะ
เป็นคนแทนประจำ
เป็นคนแทนประจำใช่ไหม
เวลาแบบเขาติดภารกิจ บาร์ลิปบาร์
จะไปเล่นให้อะไรบ้างครับ
เล่นให้เบมีพีทครับ
โอ้โหเอาดีๆเอาดีๆ
เออก็สองวงครับ
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆพี่เฟรมกับกับพี่เติ้ง
ใช่
น้อยน้อยสุดครับ ผมเล่นสองวงชิลลิ่งกับคัลเลอร์พิท
อ๋อ
ไอ้นี่ไงอีกวงนึงอะไรอ่ะไอ้
อ๋อ มิสเตอร์โพสแมน
มิสเตอร์โฮสแมนเพลงฮาอยู่นะผมดูอยู่ ส่วนส่วนจานบาสก็แน่นอนครับ The Round Bench Door
ครับผม ไม่มีงานครับ
โควิดโหชีวิตนักดนตรีพูดแล้วเศร้า จานบอล Music Concept
ครับสวัสดีครับ
นี่แต่นี้ต้องเรียกว่าจานบอล Music Concept นะ นี่ไง setup ครับ โหนี่คือภาษานักดนตรี
ใส่เป็นเลขนี่
โอ้
เป็นตัวเลขเป็นตัวเลขครับเออผมก็
สูตรสูตร
เอาที่เข้าใจ
แบบว่าเขาเรียกว่าสูตรแห่งวงการกะหรี่ backup
กะหรี่ backup นี่คือแบบ backup แบบ
มันคือแบบไปวงไหนก็ได้
อ๋อ
คือวงนี้นักร้องคนนี้เล่นคีย์นี้อะไรเงี้ยก็เปลี่ยนเปลี่ยนเอาก็เป็นลำดับคอร์ดเอา
คือพี่
ครับ
พี่บาสเปลี่ยนได้ทุกคีย์เลยผมเล่นได้หมดเลย
เออ
คืออาจดูแค่นี้รู้เลย
ใช่ใช่
โอ้
ประมาณ
วงการการ
<laughs> สุดยอด
ไปได้หมด เปิดเท่านี้แล้วกันต้องดังเยอะ
ผมผมก็เล่นได้ทุกคีย์นะ ผมมีปุ่มดาราโพส
อ๋อพี่ผมพาตะโพสดีกว่า
ไม่ต้องขอให้ผมพี่มันมีน้ำบ้าง ไม่ตอนที่ขึ้นนะเนี่ย
ละเอียดอ่อน ผ่านมาก็นาน ยังเจ็บไม่ลืมเธอ ภาพย้อนเมื่อวาน นั้นยังมาคอยทำร้ายหัวใจ โลกที่ฉันเจอ มันเท่าเหลือเกิน แต่ฉันต้องเดิน ยิ้มรับมันผ่านวันที่เสียใจ หลับตาลืมเรื่องราวเมื่อคราวครั้งก่อนรักมันละเอียดอ่อนต่อใจ ฉัน วันเดือนปีที่ล่วงเลยผ่าน ลบความทรมานของหัวใจ เจ็บจนน้ำตา หมดการไหล ริน ก็เจ็บจนเริ่มชิน คิดทบทวนว่าฉันต้องทำใจ หลับตาลืมเรื่องราวเมื่อคราวครั้งก่อนรักมันละเอียดอ่อนต่อใจ ฉัน วันเดือนปีที่ล่วงเลยผ่านลบความทรมานของหัวใจ คืนและวันที่ฉันประสบ หันไปเจอแต่ความมืดลับ ตัวเราเองที่ฉันต้องการ ฟื้นคืนเป็นหนึ่งคนเมื่อวาน โหเพราะมากเลย
พี่บาสได้ยินเสียงตัวเองไหมพี่เอาเสียงเอาเสียงเพิ่มปะ
<laughs> ผม อ่า
เอาเสียงเพิ่มปะผมว่าพี่บอลเบาๆไป
อ๋อพี่บาสมาเพิ่มตรงนี้ได้ปะ
เพิ่มได้ครับเพิ่มได้เพิ่มได้เลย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 เพิ่มตรงนี้ได้เลยเอาประมาณไหนประมาณไหน
นั่นแหละเอาให้ดังกว่าเพื่อน
นี่แหละนี่แหละ นี่แหละ
โอเคโอเค อ๋ออัดเพลงเดียวพอ
พี่ลืม เนี่ยอันนี้เอาออกเลย
เล่นปะจะเล่นปะ
เล่นเองดีกว่าเออเล่นนะ
ไป
จากวันที่เธอกับฉัน ไม่เหมือนเดิมที่เป็นก่อนนั้นขัดข้องใจไม่ค่อยจะพูดกันผิดเองก็ที่ตัวฉัน ก็ผิดที่ทำตัวเองไม่เหมือนวันอย่างคบกันเมื่อครั้งที่แรกเจอ กับเธอ ยังจะเข้าใจฉันอยู่บ้างไหมเธอนั้นคิดไร ใช่ที่ฉันอาจจะเปลี่ยนไปใช่ว่าฉันนั้นจะเปลี่ยนใจแต่เพราะฉันกำลังตั้งใจนะคนดี ต่อเติมฝันเพื่อวันของเราอาจจะเผลอทำให้เธอเหงา อาจจะเผลอพลาดทำให้เราไม่เข้าใจ อภัยนะคนดี เติมกำลังใจนะ ฝึกก้าวฝันเพื่อวันของเราฝึกนั้นจำตอนนี้ไม่ได้ ตอนนี้ฉันยังไม่พร้อม หากแน่นอนฉันจะไม่ทิ้งกันเพื่อสักวันที่เราอยู่ด้วยกันกับเธอ ยังจะเข้าใจฉันอยู่บ้างไหมเธอนั้นคิดอย่างไร ใช่ที่ฉันอาจจะเปลี่ยนไปใช่ว่าฉันนั้นจะเปลี่ยนใจแต่เพราะฉันกำลังตั้งใจนะคนดี ต่อเติมฝันเพื่อวันของเราอาจจะเผลอทำให้เธอเหงา
อาจจะเพลอพูดทำให้เราไม่เข้าใจ ใช่ฉันอาจจะเปลี่ยนไป แต่ว่าฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ ก็เพราะฉัน รักเธอ
แล้วตอนจบมันลงจังหวะไหนพี่
ไม่มันมีห้อง
เฟรมเดี๋ยวมาก็ได้เดี๋ยว
เก็บเสร็จแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห
ถ้าสมมติโยนแล้วโดนขาไหมอ่ะ เงี้ยแล้วเด้ง
เหงาเลย ผมยังไม่เคยทำตกเลยด้วย
ปล่อยผมโชว์ความหล่อ
เหล่านักดนตรีตอนนี้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮีย
สุดยอด
เฮียมกราคม
สุดยอดต้องสุดยอด สุดยอดผมรักคุณ
<laughs> น่าจะเจอกันอีกทีก็ sound check เลย
ใช่ครับ
นะฮะ
เจอกันอีกทีก็อีกหลายเดือนเลยครับไม่รู้
<laughs> หมายอันนี้หมายถึงหมายถึงเล่นงานอะไรครับ
ไม่ งานเล่นร้านเนี่ยครับ
<laughs> หลายเดือนเลย
เฮ้ยครั้งที่แล้วอ่ะคือครั้งที่แล้วพอผมกลับไปเล่นร้านอ่ะ ผมจำเพลงไม่ได้นะพี่
มันห่างไปนานอย่างนี้หรอ
แบบ แบบนักร้องบอกเอ้ยเพลงเกี่ยวกันไหมผมงงเลยอ่ะขึ้นไงวะเงี้ย
เติ้งก็เลยลุกขึ้นจับเกี่ยวเลยเหรอ
<laughs> ดึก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  เรียบร้อย
<laughs>
อันนี้นิสัยเฟรมครับไม่ไม่ใช่ผมเลย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมือเบสผม
อุตส่าห์เงียบๆนะ
<laughs>
คลิปลุกอยู่นะ
มือเบสนี่มีสาวมานั่งหน้าเวทีรอทุกวัน
ใช่เหรออาจารย์เฟรมเนี่ยนะ
โอ้ยเปลี่ยนหน้าทุกวันนะ
ใช่
โอ้
พี่ ผมบอกเลย
ย
ผมบอกเลยคนนี้ตัวจริง
อันนี้คือตัดออกเหรอ
เอ้ย เฮ้ยแต่ผมผมดูทรงแล้วก็ได้จะได้อยู่ได้จะได้อยู่นะ
ตัวจริงตัวจริง
โอ้ตัวจริงเลยพี่
หมายถึงตัวจริงเรื่องปิ้งย่าง
ตัวจริงเรื่อง
<laughs>
เรียบร้อย
เอ้ย
รู้อยู่เดี๋ยวซวยแล้วแหละ
เอ้ย
แฟนคนไหนดีกว่า
เรื่องตลกเรื่องสมมติเออ <laughs> เฮ้ยตลกไม่เล่นกันถึงตายนะ
เรื่องจริง
สำหรับเฟรมคำว่าแฟนไม่มีอยู่จริง ผู้ชายคนนี้ ผมรับประกัน
รับประกัน
มีรับประกันในจานบาสอีก ตอนนี้เก็บของฮะ ถึงบ้านแล้วครับ ใส่ในกระเป๋าก่อนนะยังไม่ยังไม่เก็บ เหนื่อย ครับรถติดอ่ะอ๋อ ติดนะ พี่เบอร์ มีเบอร์ไม่สนใจพ่อเลยลูกอ่ะลูบหัวที เก้าอี้ตัวเนี้ยจะเอาไปจะไปเก็บห้องเก็บของข้างบน ก็เกรงใจเขาเพราะว่าเขาชอบมานอนกันทั้งสองคนเลยครับผลัดกันนี่แหละ ขอบคุณครับ ติดตามชม Boss Diary อี พี หน้าได้สวัสดีครับ ติดตามถ่ายทอดสดของพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทวิช ดอท ที วี สแลช FPSThailand ทั้งเกมทั้ง e-sport และไลฟ์สไตล์รอคุณอยู่ครับ